ตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นแบ่งเป็นสองชนิด แบบแรกตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง เขาบอกตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องเนี่ยมักจะทราบว่าค่าที่มันจะเป็นไปได้อะมีอะไรบ้าง มักจะเป็นจำนวนเต็ม อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างเช่น เอ่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตัวอย่างดีกว่า ส่วนอันไม่ต่อเนื่องเขาบอกว่าเป็นค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด มักจะเป็นช่วง ถ้าพูดให้ง่ายก็คือการพูดถึง เรื่อง เอ่อ เส้นจำนวนม สี่ นะคะ สมมติว่ามี ศูนย์ หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ลบสอง การที่มันจะเป็นแบบต่อเนื่อง มันจะต้องต่อเนื่องทุก ทุกอนูอะ ทุกอนูคือทุกทศนิยมที่อยู่ระหว่างกัน เช่น สมมติถ้าครูโฟกัสไปที่เส้นจำนวนนี้ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง มันไม่ได้มีแค่หนึ่งกับศูนย์ แต่มันยังมีเลขระหว่างเนี้ยอีกเยอะมากมาย อะไรบ้าง เช่น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า ห้า หก เจ็ด ศูนย์จุดหกสาม สาม สาม ศูนย์จุด เจ็ดแปด ศูนย์จุดเก้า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  ใช่ไหมเรียน เนี่ยเขาเรียกว่ามันต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็คือระหว่างเนี้ยมีค่าอีกเยอะแยะมากมายเลย ที่เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าสามารถเป็นไปได้หมดเลย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจะเป็นประเภทของ ตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง เพราะมันต่อเนื่องกันทั้งแถบ เป็นไปได้ทั้งช่วง ลักษณะการให้ให้คำตอบจะเป็นให้มาเป็นช่วง เช่น อย่างนี้ถ้าเขียนก็เป็นปิดศูนย์กับปิดหนึ่ง ทำปิดกับเปิดได้ไหมเนี่ย
ได้
พอได้บ้างไหม เออ นะคะ แต่อ่ะย้อนกลับไปคำที่เขาบอกว่าไม่ต่อเนื่อง ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ก็คือพอเราพิจารณาสถานการณ์แล้วพบว่าคำตอบที่ออกมาปุ๊บ อาจจะเป็นคำตอบที่แบบทราบชัดแน่นอนเลย เช่น สมมติ เอ่อ พูดถึงเรื่องอะไรดี
ไม่รู้
กำลังนึก เอ่อ สมมติ อ่ะ การโยนเหรียญ การโยนเหรียญ ห้าบาทก็ได้ มันจะมีขึ้นหัวกับขึ้นก้อยใช่ไหม เขาถามว่าสถานการณ์ เอ่อ ตัวแปรสุ่มที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง ก็มีแค่สองอย่าง คือขึ้นหัวกับขึ้น
ก็
ก้อย สมมุติเขาบอกว่าให้หัวเป็นเลขหนึ่ง ก้อยเป็นเลขศูนย์ แสดงว่าเวลาเราเขียนบนเส้นจำนวน มันก็จะมีแค่ศูนย์ กับหนึ่ง แค่ตัวเดียว ไม่ได้มีการลากเส้นเชื่อมต่อ ก็คือเป็นศูนย์ หนึ่งตัว หนึ่ง หนึ่งตัว แล้วจบ แบบนี้คือสร้างจำนวนชัดแน่นอน แต่ถ้าเป็นศูนย์ถึงหนึ่ง อีศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดอะไรที่ครูบอก มันยังมีอีกเยอะ แบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นตัวแปรสุ่มเป็นไง ต่อเนื่อง พอพอพอเข้าใจประมาณหนึ่งไหมสรุปแล้วถ้าย้อนกลับมาที่ตรงนี้ ไม่ต่อเนื่องมักจะเป็นคำตอบเป็นจำนวนเต็ม มักจะทราบจำนวนชัดแน่นอน หรือไม่ทราบจำนวนชัดแน่นอน แต่ก็ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้คือไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าต่อเนื่องก็คือ มันเป็นไปได้หมดเลย มันเยอะจนแบบเป็นสับเซตนะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างดีกว่าในหนังสือเนาะ ในหนังสือของนักเรียนอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ด้านล่างลูก หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ด้านล่าง พูดถึงตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ลองมาดูตัวอย่างอันแรก ตัวอย่างอันแรกเขาพูดถึงในการทอดลูกเต๋าสองลูก การทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกัน พร้อมกัน เขาบอกว่าสิ่งที่เขาสนใจคำว่าตัวแปรสุ่มคือสิ่งที่เขาสนใจนะลูกนะ สุ่มเรื่องอะไรอะไรเงี้ย ตัวแปรสุ่มที่เขาสนใจก็คือ ผลบวก บนแต้ม ของลูกเต๋าสองลูก ถามก่อนว่า ลูกเต๋าแต่ละลูกแต้มต่ำสุดคือเท่าไหร่หนึ่งไม่ใช่ศูนย์เนาะหนึ่งแล้วมีอะไรอีกสองแล้วก็สามห้าหกมีอีกไหม จบแค่หกนักเรียนลองดูซิว่าอะไรที่เป็นไปไปได้บ้างในตัวแปรสุ่มที่เขาสนใจ เขาสุ่มเรื่องการโยนลูกเต๋าสองลูกเขาอยากทราบว่าผลบวกมันเป็นอะไรไปได้บ้างคำตอบที่เราจะได้จากสิ่งนี้ก็คือ ถ้าเราทราบแน่ชัดเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ถ้าเราทราบไม่ค่อยแน่ชัด แสดงว่าเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนึกออกปะอ่ะข้อนี้คำตอบที่เป็นไปได้แน่นอนหนึ่งกับหนึ่งถูกปะใช่ไหมหมายถึงว่าหน้าบนลูกเต๋าแล้วมันขึ้นเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งคือต่ำสุดถูกต้องไหมคะก็เป็นคำตอบที่เป็นไปได้มีหนึ่งมีอะไรอีกเอ้ยขอโทษทีครูพูดผิดสองเนาะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแล้วอะไรอีกงงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวครูเขียนสถานการณ์ให้เรียนเข้าใจง่ายขึ้นมีการโยนลูกเต๋าเต๋าหนึ่งกับเต๋าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าเต๋าหนึ่งผลบวกเป็นอะไรได้บ้างสองอ่ะสองอันนี้กับอันนี้เนาะสองมีอะไรอีกหนึ่งกับสองสามหนึ่งกับสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อไปเราก็ต้องมาไล่สองกับหนึ่งมันก็ถือว่าอยู่ในสามแล้วใช่ไหมอ่ะสองกับสองเป็นสี่สองกับสามเป็นห้าสองกับสี่เป็นหกสองกับห้าเป็นเจ็ดสองกับหกเป็นแปดสรุปเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายหกกับหกก็คือสูงสุดเท่าไหร่สิบสองแบบนี้หมายความว่าเราทราบชัดเจนไหม ทราบชัดเจนจึงเป็นตัวแปรสุ่มประเภทไหน เออ ไม่ต่อเนื่อง นี่คือวิธีการคิด พอทันไหม ก็คือถ้าเราทราบจำนวนชัดเจนเนาะ อ่า ดังนั้นอันแรกที่เราพูดถึงคือ เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เจอไหมลูก เออ ข้างล่างนะ จะจดไหมจะได้รอ ถ้าห้องเมื่อกี้จะจดไหมไม่ พร้อมกันทั้งห้องเลย เออ ถ่ายรูปไป เออ เดี๋ยวส่งไปให้เนาะ โอเค อ่ะ ต่อไปอีก อันที่สองเขาบอกว่า ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง เนี่ยเห็นไหมคล้ายๆที่ครูบอก ถ้าตัวแปรสุ่มเป็นการขึ้นหัวจะสมมุติเลขให้เป็นศูนย์ ถ้าตัวแปรสุ่มเป็นการขึ้นก้อยออกมาให้เป็นเลขหนึ่ง ดังนั้นค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด ก็ต้องมีแค่ศูนย์กับหนึ่งจริงไหม ศูนย์กับหนึ่ง เพราะว่าแบบนี้เป็นตัวแปรสุ่มอะไร ไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าเราทำไมคะ เพราะว่าเราทราบชัดเจนว่ามันมีแค่สองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่มีมากกว่านี้แน่นอนใช่ไหมลูก อ่ะ ทันไหมเร็วไปไหม อ่ะ แต่ทีนี้ถ้าย้อนกลับมาตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่าครูเขียนคำว่าเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ก็ได้ นักเรียนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วถ้าเป็นเซตอนันต์มันไม่ไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจบที่เท่าไหร่ แต่ว่าคำตอบของอนันต์น่ะมันอาจจะเป็นจำนวนครั้งที่แน่นอน เช่น โยนกี่ครั้ง ไปกี่วัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ลองดูตัวอย่าง เขาบอกว่าอันล่างสุดนะ จุดสีแดงล่างสุดหน้าซ้ายมือ การโยนเหรียญหนึ่งเหรียญไปเรื่อยๆ โยนเนี่ยมีเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยเหรียญบาทก็ได้ โยนไปเรื่อยๆ โยนไม่รู้กี่ครั้งเลย จนกว่าจะขึ้นหัวถึงจะหยุด ถ้าไม่ขึ้นหัวก็จะไม่หยุดโยน จะโยนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นหัว ถ้ามันเป็นก้อยๆๆเราจะโยนไปเรื่อยๆ แบบนี้สิ่งที่เราทราบแน่นอนก็คือ มันต้องเป็นไปได้อยู่แล้ว ถูกไหม แต่เราไม่รู้ว่ากี่ครั้ง คนนี้อาจจะโยนครั้งเดียวได้เลย คนนี้สองครั้ง คนนั้นสามครั้ง เพราะฉะนั้นคำตอบของเขาจึงเป็น เอ่อ เซตของหนึ่ง ศูนย์ได้ไหม ศูนย์ได้ไหม ศูนย์ไม่ได้ ศูนย์แปลว่าไม่ได้โยนดิ ใช่ไหม โยนครั้งที่หนึ่ง โยนครั้งที่สอง โยนครั้งที่สาม โยนครั้งที่สี่ บางคนสี่ครั้งขึ้นหัวและก็จบ แต่ว่าคำตอบคือไปเรื่อยๆ หมายความว่าบางคนอาจจะโยนสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง สามสิบครั้ง ร้อยครั้ง ก็เป็นไปได้ แต่คำตอบเป็นอะไรคะเนี่ย จำนวนเต็มใช่ไหม ถูกต้องไหม จะมีใครไหมมาโยน หนึ่งจุดห้า ครั้ง หนึ่งจุดเจ็ดสอง ครั้งก็ไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง อันนี้ครูพยายามยกตัวอย่างให้เรียนเห็นภาพนะคะ อ่า มาดูที่ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องบ้าง หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าขวามือลูก อ่ะ ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะคะ คือเขาบอกว่าเป็นตัวแปรสุ่มที่ค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นช่วง ของ subset R subset R คืออะไรรู้ไหม R คืออะไร ใครจำได้บ้าง โอ๊คจำได้ไหม R R เป็นตัวแปรอะไรทางคณิตศาสตร์จำนวนอะไร เออจำนวนจริงจำนวนจริงเนี่ยประกอบไปด้วยแทบจะทุกจำนวนในโลกใบนี้แทบจะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะลูก ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวก เต็มลบ เต็มศูนย์ เอ่อตรรกยะอตรรกยะอะไรเป็นหมดเลย เป็นทศนิยมเป็นอะไรเป็นจำนวนจริงหมดเลย ดังนั้นเนี่ยจำนวนจริงเนี่ยแทบจะทั้งหมดของเส้นจำนวนเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจำนวนจริง เริ่มที่ศูนย์ถึง infinity แล้วก็ลบ infinity เนี่ยเป็นจำนวนจริงหมดเลย ดังนั้นอ่ะลองมาดูอันแรกเขาพูดถึง ความสูง ตัวแปรสุ่มที่เขาสนใจคือเรื่องความสูงหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ อยู่ไหมเจอไหม เจอนะโอเค ของนักเรียนม .หก ห้องหนึ่ง เขาบอกว่านักเรียนก็บอกว่าอ้าวครูอย่างเงี้ยถ้าห้องหนูมีสี่สิบคนหนูก็ถามความสูงเพื่อนแกะแต่ละคนหนูก็มาเขียนได้แล้วว่าคนนี้สูงเท่านี้เท่านี้เท่านี้จบ แต่ว่าถ้าพูดถึงหลักความจริงส่วนสูงใครจะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสองเป๊ะๆเสมอไปไหม
ไม่
ไม่มันอาจจะเป็นช่วงของทศนิยมเพิ่มเข้ามาหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งใช่ไหมถ้าเป็นเครื่องวัดดิจิตอลบางทีก็บอกสองตำแหน่งอีกต่างหากนะคะ ส่วนสูงเนาะไม่ใช่น้ำหนักพูดผิดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าคำตอบที่เขาให้มาก็คือจะอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ว่าเป็นช่วงปิดหมายความว่าพอเรามามาเขียนเส้นจำนวนปุ๊บหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบอยู่นี่ ปิด ปิด เด็กสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นไม่ได้เด็กสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเป็นไม่ได้เด็กสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าเป็นไปได้ไหม อยู่ในช่วงนี้ไหมลูก
ได้ อยู่
อยู่เด็กสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงเลือกวิธีการตอบโดยการเขียนเป็นช่วง แบบนี้เมื่อคำตอบนิยมเขียนเป็นช่วงมากกว่าเพราะว่าไม่ทราบดีเทลที่ชัดเจนเนี่ยนะคะ หรือแม้แต่เราจะหาเราก็หาไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเด็กมีใครบ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของเขาแบบนี้จึงเรียกว่าเป็นตัวแปรสุ่มทำไมคะ ต่อเนื่องนะตัวแปรสุ่มต่อเนื่องพอทันไหมเนี่ย โอ้อกตั้งนาฬิกา หมดเวลาให้ครูไหมลูกได้ตั้งไว้ไหมวันนี้
ถูกต้องหอย
วันนี้หมดกี่โมงอะเด็กๆสี่สิบโอ้
สี่สิบครับ
my god จะหมดเวลาแล้ว อ่ะต่อไปหรือแม้กระทั่งน้ำหนักน้ำหนักแต่ไม่ใช่น้ำหนักคนเป็นน้ำหนักของแตงโมหรือการชั่งผักหรือการชั่งอะไรก็ตามที่เขาขายสังเกตว่าเวลาเขาชั่งมันจะไม่ใช่หนึ่งขีดหนึ่งโลเป๊ะมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งโลสองขีดใช่ไหมโลครึ่งเพราะฉะนั้นลักษณะคำตอบก็เป็นยังไงคะ มักจะเป็นทศนิยมมาเกี่ยวข้องใช่ไหม อย่างที่ครูบอกว่าส่วนมากมักจะเป็นจำนวนเต็มซะมากกว่าในกรณีของไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นพอมันมีลักษณะของทศนิยมเข้ามาจะแย่แล้ว ธรรมดาจะหลับแล้ว ก็เลยเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะคะ อันสุดท้ายเขาบอกพูดถึงระยะเวลาชั่วโมงนับจากปัจจุบันจนเกิดแผ่นดินไหวครั้งต่อไปที่จังหวัดลำปางนะคะ โอ้โห อันนี้ อันนี้คือคาดเดาได้ยากมากเลยไหม
ยาก
ยาก อะไรที่แบบเราแบบไม่สามารถจะเอื้อมถึงได้ง่ายๆ แบบนึกคำตอบไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มักจะเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนั่นเองนะคะ อ่า ประมาณนี้สำหรับเนื้อหาวันนี้ อ่ะ การบ้านของเราหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหก
ข้อที่
ง่ายมาก อ่ะ ลองอ่านโจทย์พร้อมกัน จงพิจารณา หนึ่ง สอง สาม
จงพิจารณาว่าตัวแปรสุ่มต่อไปนี้เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง
เฮ้ยแกชอบอ่านไม่รอเพื่อนชินวัตร เออ เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องหรือต่อเนื่อง อ่ะ ลองมาดูข้อแรกก่อนไหม อ่ะ เออเวลาเราเรียนหนังสือเล่มนี้จะให้นักเรียนถ่ายไปนะลูกนะ แล้วก็ไปทำ หรือนักเรียนอยากจะเอาขนกลับ ห้องเมื่อกี้เลือกที่จะไม่ขนนะคะ
ไม่
บอกฝากไว้แล้วกันครูให้เพื่อนเรียน เดี๋ยวถ่ายกลับไปนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหนังสือเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นยืมเรียนนะลูกอันนี้ไม่ได้ให้เลย ตัวแปรสุ่ม เอ็กซ์ หนึ่ง คือจำนวนข้อสอบที่ตอบถูก ที่ตอบถูก จากจำนวนข้อสอบปรนัยทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ ในการสอบวิชาคณิตของนักเรียนคนหนึ่ง นักเรียนคิดว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลแบบต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง ลองปรึกษากัน
ข้อสองตอบถูกเป็นจำนวนไม่ต่อเนื่อง
ไม่ใช่ไหม เพราะอะไรคิดว่าเพราะอะไร
เพราะมันรู้
ข้อนี้ อืม ข้อนี้ไม่ต่อเนื่องนะคะ ไม่ต่อเนื่อง ก็ประมาณนี้นักเรียนวิธีการทำก็คือเขียนโจทย์แบบฝึกหัด สี่จุดหนึ่ง จงพิจารณาว่าเขียนข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บตอบเลยว่าต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง ไม่ใช่ต่อเนื่องเฉยๆเลยนะ เขียนว่าเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง หรือเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ครูเฉลยให้เฉพาะข้อแรกก่อนนะ สรุปข้อแรกเฉลยว่า
ไม่ต่อ
ไม่ต่อเนื่องนะคะ แต่แต่ยังไม่ปล่อยเลย เพราะว่าเรามีตัวแปรที่จะต้องฝึกทำความรู้จักกันอยู่ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มาเปิดมา แต่ว่าไม่มีสั่งงานเพิ่มแล้วนะ ดีป่ะ หรือว่าสั่งสักหน่อย พอแล้วเนาะ เออ เออ อ่ะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สิ่งที่ครูจะพูดถึงครูต้องพูดเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะไม่รู้จักตัวแปรนะคะ โอ้ยทำเสียงซะพวกแกดิ อ่ะ ตอนนี้ครูจะพานักเรียนย้อนกลับไปตอนที่เรียนเรื่อง population หรือความน่าจะเป็น เรียนมอะไร เออแสดงว่าเรียนม สี่ จริงด้วยห้องเมื่อกี้ก็บอกม สี่ แต่ครูอะหลักสูตรสมัยครูครูเรียนม ห้าไง สมัยครูใช้คำว่าสมัยครูนักเรียนเรียนม สี่ ใช่ปะอ่าครูนึกว่าเรียนเรียนกับครูเบนซ์ชาย อ๋อเรียนกับอาจารย์อ๋อรุ่นนี้เรียนกับอาจารย์แก้วเหรอ อ๋อโอเคอ่ะเราจะพูดถึงเรื่องความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง อันดับแรก ความน่าจะเป็นนักเรียนจำได้ไหมว่ามันมักจะแทนด้วยตัวแพตัวตตัวตัวตัว
ตัวแปร
โอ้ย ตัวแปร P ข้างหน้า ตัวแปร P ย่อมาจาก population population คือแปลว่าความน่าจะเป็น แล้วก็มันมักจะเขียนเป็น E แบบนี้จำได้ไหม
อ๋อ
คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้ E คือเหตุการณ์ใช่ปะเหตุการณ์จากสิ่งที่เขาสนใจอ่านี้อันนี้อันนี้ทวนให้ตัวแปรเก่า และถามว่าปกติแล้วความน่าจะเป็นหาจากอะไร ให้นำจำนวนที่เราสนใจ หารด้วยจำนวนทั้งหมด ให้จำนวนในสิ่งที่เราสนใจหารด้วยจำนวนทั้งหมด ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น อ่ะ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเรียนไม่ต้องจดอะไรทั้งนั้น เพราะว่ามีให้ดูนะคะ สมมติเขาพูดถึงการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญอ๋อขอโทษทีเออหนึ่งเหรียญแหละ แต่โยนสามครั้ง คล้ายๆกับที่ครูอธิบายเพิ่มไปเนาะ เรียนโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้ง เหรียญขึ้นได้สองแบบคือ H แทนหัว T แทนก้อย อันนี้เคยเคยฟังไหม เคย เพราะมันเป็นพื้นฐานของเรื่องความน่าจะเป็นเลย ดังนั้นเนี่ย ถ้าครูนำมาเขียนให้มันมองภาพออกง่ายๆก็คือ มันจะมีการโยนเหรียญครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม โดยครั้งที่หนึ่งเหตุการณ์ที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดก็มีแค่สองเหตุการณ์ใช่ไหมลูก คือ หัวกับก้อย จะมีชี้มีอะไรไหม ไม่มีหรอกเนาะ มีแค่หัวกับก้อยบนล่างบนล่างจะขึ้นอันไหน แค่นั้นเท่านั้นนะคะ อ่านี่คือครั้งแรก พอโยนครั้งที่สอง มันอาจจะเป็นอะไร หัวกับหัว เราก็แยกเป็นหัวก้อยหัวก้อย ดังนั้น ก็จะอาจจะเป็นหัวหัวหัวก้อย ก้อยหัวก้อยก้อยใช่ปะ พอครั้งที่สามก็แยกแตกออกไปอีก แยกแตกออกไปอีก ดังนั้นถามเบื้องต้นก่อนว่า สถานการณ์ทั้งหมดที่จะเป็นไปได้ กี่เหตุการณ์ เนี่ยหัวหัวหัวใช่ไหมลูก เออแปดหัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ถูกต้องไหม ซึ่งถ้านำมาเขียน sample space หรือ S หรือ situation สถานการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยเขาจึงเขียนเป็นเซตเหล่านี้ขึ้นมา แต่ว่าจริงๆแล้วมีที่มาอย่างที่ครูบอกไหม ใช่ไหมคะ เขียนแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นในการที่เรานำมามองแล้วเขียนใช่ไหมหัวหัวหัว H S T H T H เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ สรุปแล้วจำนวนทั้งหมดที่เป็นไปได้หรือ N S ตรงนี้ อันนี้ย้อน ทวนเรื่องเก่าอยู่นะลูก ก็เลยมีแปด แสดงว่าเรื่องนี้ทั้งหมดต้องเป็นเท่าไหร่ แปดอ่ะ แต่ทีนี้ในสิ่งที่เขาสนใจ สิ่งที่เขาสนใจเขาบอกว่าเขาจะแทน E เป็นสิ่งที่เขาสนใจ ยังไม่พูดถึง P นะ ถ้า E ห้อยด้วยเลขหนึ่งหมายความ เอ้ย ขอโทษที ห้อยด้วยเลขศูนย์หมายความว่าขึ้นหัวศูนย์ครั้ง ขึ้น H ศูนย์ครั้ง แสดงว่าถ้า E ห้อยด้วยเลขหนึ่งขึ้น H กี่ครั้ง ขึ้น H หนึ่งครั้ง ถ้า E ห้อยด้วยเลขสองขึ้น H กี่ครั้ง สองครั้ง E ห้อยด้วยเลขสามขึ้น H สามครั้ง ถูกต้องไหมทุกคน อ่ะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาดูตรงนี้ ฝั่งซ้ายที่เราเขียนตรงนี้ไว้นะคะ ตรงนี้ อ่ะ นักเรียนลองดูซิว่า ขึ้นหัวศูนย์ครั้งมีกี่เหตุการณ์ อย่าลืมดูให้หมดทั้งสามอันนะ มีทั้งหมด
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกี่ครั้งที่ขึ้นหัวศูนย์ครั้ง
หนึ่ง
หนึ่งก็คือก้อยก้อยก้อย
ใช่ใช่
ก็คือกรณีนี้ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ แสดงว่าสำหรับเหตุการณ์สำหรับเหตุการณ์ E ศูนย์หรือขึ้นหัวศูนย์ครั้ง มีทั้งหมดกี่อัน หนึ่งอัน ในทั้งหมดเท่าไหร่ แปด ทันไหมคะ อันนี้เรื่องเดิมอยู่นะ ยังไม่ได้ขึ้นเรื่องใหม่เลยนะ E คือสถานการณ์ที่เราสนใจ S คือสิ่งทั้งหมด สถานการณ์ทั้งหมดที่เราเป็นที่เราที่มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นตอนนี้เราทราบว่าเป็นแปดใช่ไหมทั้งหมดอ่ะ อันที่ครูมาเขียนเศษส่วนเพราะว่าครูกำลังพยายามเขียนให้มันเป็นเรื่องอะไร ความน่าจะเป็น เพราะความน่าจะเป็นต้องเขียนจำนวนสิ่งเรื่องที่เราสนใจส่วนด้วยจำนวน
ทั้งหมด
ทั้งหมด อ่ะ มาต่อ ขึ้นหัวหนึ่งครั้งมีกี่เหตุการณ์ ขึ้นหัวหนึ่งครั้ง อันนี้ อันนี้ใช่ไหม หัวก้อยๆเนาะ แล้วก็ ก้อยก้อยหัว
ก้อยก้อย
มีอีกไหม ก้อยหัว
ก้อย
ก้อย ใช่ไหมคะ มีกี่อัน มีอีกไหม หมดแล้ว เป็น
สาม
สามในทั้งหมด
แปด
แปด ทันไหมเนี่ย อ่ะอย่าเผลอหลับนะ ข้างหลัง โอ้โห อย่านอน
หัวหัวก้อย
ไม่ได้แล้วก็ยังนอน โอ้โห ไปกันใหญ่เลยนะลูก ต่อไปขึ้นหัวสองครั้ง หัวหัวหัวใช่ไหม
ห้า
หัวหัวหัวใช่ไหม เขาไม่ได้บอกอย่างน้อยใช่ปะ เขาบอกว่าต้องขึ้นสามครั้ง ถ้าหัวหัวหมายถึงขึ้นสามครั้งมีหนึ่งในแปดข้างล่างเลยใช่ไหม อ่า ตัดอันนี้ทิ้ง ต่อไปขึ้นหัวสองครั้งมีกี่อัน เอาหัวหัวหัว วงแล้วกัน หัวก้อยหัวและก้อย หัวหัวมีเท่าไหร่คะ
สาม
สามในแปด สี่โอเคไหม โอเค อ่ะ สรุป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สรุปถ้าเราจะพูดถึงเรื่องความน่าจะเป็น เราจะเขียนจำนวนที่เราสนใจส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด อ่า นี่ไงครูเขียนแล้ว ตรงนี้ข้างหลัง ถ้าเราจะเขียนความน่าจะเป็น ตอนนี้เรากำลังทวนเรื่องความน่าจะเป็น แล้วก็ทวนตัวแปร E เป็นเหตุการณ์ที่เขาสนใจ เขาบอกว่าถ้าเป็นขึ้นหัวศูนย์ครั้งก็ E ห้อยศูนย์ ขึ้นหัวหนึ่งครั้ง E ห้อยหนึ่ง ห้อยสอง ห้อยสาม ตามลำดับ แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นความน่าจะเป็น เราเติมตัวแปรอะไรเข้าไป
สี่
P ใช่ไหม จำได้ไหม P ของการขึ้นหัวศูนย์ครั้ง ความน่าจะเป็นของการขึ้นหัวหนึ่งครั้ง ความน่าจะเป็นของการขึ้นหัวสองครั้ง และความน่าจะเป็นของการขึ้นหัวสามครั้ง ซึ่งความน่าจะเป็นที่เราพูดถึงคำตอบก็คือเหล่านี้ อ่ะ อันนี้คือเรื่องเก่า เออ มันน่าจะเป็นแบบนี้ทุกห้องแหละ เพราะว่าเนื้อหามันยาก แล้วเราเรียนเรื่องเพิ่มเติมลูกนะ อ่า เพราะฉะนั้นเตรียม เตรียมกำลังกายกำลังใจไว้ให้ลี เตรียมกายเตรียมใจของพวกเจ้าไว้ให้ลีลีนะ <laughs> อ่ะ สรุปอันข้างบนนี้เป็นเรื่องเก่านะคะ มี S มี N เห็นไหม P E ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ แต่ว่าตอนนี้เราจะก้าวเข้าสู่อันที่เราจะต้องเรียน เรียกว่าตัวแปรสุ่ม ตัวแปรสุ่มมักจะแทนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ อาจจะเป็น x เป็น y เป็น z ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้แทนเป็น x ใหญ่ คือตัวแปรสุ่ม ตัวแปรสุ่มคืออะไร ตัวแปรสุ่มอย่างเช่นที่นักเรียนเจอมาเมื่อกี้ ตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องกับแบบไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นตัวแปรสุ่มเป็นการกำหนดว่าเขาสนใจเรื่องไหน เช่น เรื่องนี้เป็นตัวแปรสุ่มก็คือจำนวนการโยนเหรียญแล้วขึ้นหัวใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
เออ คือสิ่งที่เราสนใจไงลูกจะเป็นตัวแปรสุ่มก็จะสุ่มแล้วดูเรื่องนั้นนะคะ อ่ะ แต่ทีนี้ตัวแปรสุ่มแทนด้วย x ใหญ่ เห็นไหมนักเรียนตัวนี้ มาโฟกัสตรงนี้นิดนึง แต่เขาจะไม่ได้เขียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนเรื่องความน่าจะเป็นและอ่ะต้องเรียนโฟกัสที่ครูเน้นตรงนี้นะ อันนี้คือเรื่องตอนม สี่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจะเขียนไปเลยว่ามีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่สำหรับตอนนี้เขาจะไม่เอามาเขียน แต่เขาจะเขียนเหตุการณ์ที่เกิดที่เกิดขึ้นเป็นตัวเลข เป็นตัวเลข ตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจคือขึ้นหัวกี่ครั้งใช่หรือไม่ ดังนั้นเวลาเขามาเขียนเขาจะไม่ได้มาเขียนเป็น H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  T แต่เขาจะดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ขึ้นหัว ขึ้นหัวแบบนี้ขึ้นหัวกี่ครั้ง สาม แบบนี้
สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์
ดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งหมดในสิ่งที่เขาสนใจได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม เขาจึงเขียน S ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ไม่ได้เขียนแบบเดิมแล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียน และยังไงต่อแล้วมันแตกต่างจากเดิมยังไงอีก โดยแทนตัวแปร x เห็นไหมเขาเขียน x เห็นไหมลูก x ตรงนี้เป็นตัวแปรสุ่มของการเกิดหัว ไม่ได้เป็นหนึ่งตัวแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามีหนึ่งตัวแล้วนะ แต่เป็นหัวกี่อัน สามอันเนี่ย อันนี้สิ่งเลขที่เขาเขียนมาจากตรงนี้ลูก ไม่ได้ว่ามีสามอัน มีหัวสองอัน สองอัน หนึ่งอัน แบบที่ครูบอกไปเมื่อกี้ และก็ศูนย์ อ่ะ ตอนนี้เรียนพอทันตัวแปรอันใหม่ที่ครูกำลังจะป้อนยัง อ่า เต็มร้อยพอทันสักห้าสิบไหมลูก
พัน
<laughs> โหย ฉันก็เร่งสอนจะแย่แล้วเนี่ย พวกแกก็มาช้า อ่ะ ตัวแปรสุ่ม อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง จะไปยกฉากนะ อ่ะ ตัวแปรสุ่มถัดมา ค่าของตัวแปรสุ่ม ค่าของตัวแปรสุ่ม x ใหญ่เท่ากับ x เล็ก ตัวแปรสุ่มเป็นตัวไม่เปลี่ยนจะเป็น x เดียวเสมอ ฟังก่อนลูกอย่าเพิ่งใจเย็นๆนะ อย่าจะรีบ เป็นตัวแปรเสมอ แต่ตรงนี้จะเป็นเลขที่จะเปลี่ยนไปเสมอ อ่ะ ลองมาดู ตรงนี้ x เท่ากับศูนย์ หมายความว่าการขึ้นหัวศูนย์ครั้ง การขึ้นหัวหนึ่งครั้ง การขึ้นหัวสองครั้ง การขึ้นหัวสามครั้ง เขาถึงบอกว่า x เล็กเนี่ย x เท่ากับ x เล็กเนี่ย x เล็กมันคือค่าที่เขาสนใจ ห้อยคล้ายๆกับตัวนี้ นี่เห็นไหม อันนี้แบบเดิม อันนี้แบบใหม่ และเพิ่ม p เข้าไป เขาก็เลยบอกว่ามันคือความน่าจะเป็นนะเดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคปะ
โอเค
เดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อนะคะ อย่าลืมทำกันบ้าน ถ่ายไปหรือยัง
ยัง
ถ่ายไปหรือยัง ทุกข้อแค่แค่เขียนแล้วตอบว่าเป็นตัวแปรสุ่มหรือแปรตัวแปรต่อเนื่องลูก มีหกข้อเขียนตอบได้เลย ไม่ต้องแสดงวิธีคิดอะไรนะ เขาไม่ได้ให้แสดงนะลูก อ่ะโอเค หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดเคารพ
เดี๋ยวครูถ่ายรูปไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อผู้ชมทางบ้านจะได้มีดู เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ แกก็ทำอย่างฉันเป็นไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์
ยังไม่ได้ทำเลย
ฉันยังไม่ได้ตรวจสักคนเลย
ยังไม่ได้ตอบเลย
อะไรนะ เอาเหรอ เอ้ย ห้องนี้ใครยังไม่ได้สอบเพราะว่าวันนั้นครูไม่อยู่เนาะ ห้องนี้ใครยังไม่ได้สอบให้นักเรียนมาสอบวันเออวันนี้ตอนคาบที่ซ้อมกีฬาสีนะ หรือถ้าไม่สะดวกก็มาพักกลางวันก็ได้ แล้วแต่สะดวกเพราะว่านักเรียนมีงานเนาะก็เข้าใจ
ไปสะดวกทั้งวันแล้ว
อ่ามีใครบ้างยังไม่ได้สอบห้องนี้ยกมือ ฮะ คนเดียวโอ๊คโอ๊คจะสอบตอนไหน โอ๊คมานี่ก่อน